สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ช่วงนี้ให้กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ มีรถมาลงเยอะมากๆเลย สวยๆ ราคาไม่แรงนะครับ สำหรับวันนี้ชวนชมนะครับ Toyota Vios นะครับ รถปี สองพันสาม เครื่อง หนึ่งจุดห้า ออโต้นะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส เดิมๆทุกจุดเลยนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองทดลองขับดูนะครับ รถอยู่ที่ แถวรังสิตนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ลองชมดูนะครับว่าสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ แบบนี้ สภาพนี้เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ สมบูรณ์ พร้อม สีสวย ช่วงล่างดี แล้วก็เกียร์ เครื่องยนต์แน่นหมดทุกจุดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของก็ สามารถขับส่งให้ได้นะครับ ไว้ใจได้สำหรับคันนี้นะครับ ใครชอบอยู่ไกลลองโทรเจรจาสอบถามดูได้นะครับ คนนี้ก็คัดรถเนียนอยู่นะครับ ลองชมดูนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองชมดูนะครับ สภาพแบบนี้ชอบหรือเปล่า ในราคาแบบนี้นะครับ เจรจาต่อรองกันดูเลย นี่นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับใครที่หารถไว้ใช้งานในราคาที่ย่อมเยา เน้นรถสวยๆ เน้นรถประหยัด วีออส นี่ก็เป็นทรงสวยครับ ตัว ตัวใหม่แล้วก็ปีประมาณปี สองพันสาม ก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ นี่นะครับ ชวนชมเลยนะครับ ใครสนใจพิจารณาตัดสินใจโทรเจรจา นี่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ เราเน้นราคาไม่แพง แล้วก็ปีไม่ลึกมากก็มีนะครับ ปีกลางๆก็มีนะครับ ส่วนปีต้นๆไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่ามันแพงมาก ก็ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตาม ถ้าพี่น้องสนใจจริงๆนะครับ เวลาที่มีรถมาลงให้ดูอ่านรายละเอียด แล้วก็โทรไปเลยนะครับ จะได้ไวนะครับ ถ้ารอผมมาตอบอาจจะช้านะครับ บางทีผมทำงานด้วยครับ ขอบพระคุณนะครับ นี่นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ ถ่ายรูปมาให้เยอะ ตัวนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ และตัวเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ